อยู่กับวิทยาวันนี้ผมอยู่ที่หาดแม่รำพึงจังหวัดระยองนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเล่นน้ำทะเลอากาศเช้าๆเงี้ยตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงอยู่เพื่อน จะบอกว่าคลื่นแรงมากดูดิ เรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานเราไม่ได้เล่นเลยเพื่อนๆเพราะว่าคลื่นแรงมากแต่วันนี้เช้านี้เจ็ดโมงจะพาเพื่อนไปเล่น น้ำทะเลที่หาดแม่รำพึงกันพร้อมแล้วไปกันเลยครับลุย หาดแม่รำพึงเพื่อน สดชื่น จะบอกว่าหาดแม่รำพึงวันนี้เพื่อนๆน้ำใสมากที่สำคัญนี่ ทรายนุ่มหืม ดูดูดู ทรายนี่นุ่มมากเลยครับและน้ำก็ใสด้วยแล้วจะบอกว่าน้ำที่หาดแม่รำพึงเพื่อนใสไม่แพ้บางแสนเลยมันทำภาษา ใสจริงๆและที่สำคัญนี่ดูดิทรายเขานุ่มนิ่มมากเลยทรายละเอียดยิบเลยเพื่อนๆ โอ้โหบรรยากาศดีอะดูรอบๆดิ โอ้โหอากาศดีจริงๆเพื่อนๆ ตรงที่เรามานะครับมันจะเป็นอยู่ตรงที่พักเราใกล้ๆกับที่พักเรา จะบอกว่ามีที่นั่งกินนั่งเล่นด้วย ดูซุ้มข้างหลังดิ สุดยอด ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอยู่กับวิทยาด้วยครับผมคลิปหน้าวิทยาจะพาไปเที่ยวไหนโปรดติดตามอ้อเดี๋ยวท้ายคลิปวิทยาจะมีบอกที่พักว่าวิทยาพักที่ไหนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว นี่ครับที่พักเรานี่ครับป้ายที่พักเราอยู่ข้างหลังนะครับที่ที่พักไวท์สโตนรีสอร์ทนะครับผม ติดทะเลด้วยเพื่อนๆ ราคาที่พักสนใจติดต่อเขาได้เลยนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับผม ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอยู่กับวิทยาด้วยครับจะบอกว่าที่พักนี้ติดทะเลจริงๆไปแล้วสวัสดีครับ